แม้ผู้ก่อเหตุยิงคนในร้านสปาที่รัฐจอร์เจียของสหรัฐอเมริกาจะยืนยันนะคะว่าสาเหตุที่ลงมือไปนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเชื้อชาติค่ะ แต่ว่าการโจมตีธุรกิจของคนเชื้อสายเอเชีย สาม แห่ง และผู้เสียชีวิตเกือบทั้งหมดนั้นเป็นคนเชื้อสายเอเชีย ก็ทำให้หลายฝ่ายอดคิดไม่ได้นะคะว่ากระแสความเกลียดชังของคนเชื้อสายเอเชียในสหรัฐนั้นทวีความรุนแรงขึ้นมาอีกครั้งหรือไม่นะคะ คุณ Saolak Chak อะไรคือเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้คนกลุ่มนี้นั้นตกเป็นเป้าโจมตีอะคะ
ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านชุมชนชาวเอเชียในสหรัฐนะคะมองว่าแต่เดิมมีชาวอเมริกันบางกลุ่มเนี่ยเขามีความไม่พอใจคนเชื้อสายเอเชียอยู่แล้ว โดยมองว่าคนเชื้อสายเอเชียเนี่ยเขาไปแย่งงานเขาไปแย่งโอกาสดีๆของเขา แล้วในช่วงที่ทรัมป์เนี่ยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี สี่ ปี ทรัมป์แสดงออกชัดเจนเลยนะคะว่าไม่ต้อนรับคนต่างสีผิวคนต่างเชื้อชาติผู้อพยพนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะคะ
อืม
ซึ่งการแสดงออกของทรัมป์เหล่านี้ล่ะค่ะมันไปกระตุ้นให้ชาวอเมริกันบางส่วนเนี่ยกล้าที่จะแสดงความเกลียดชังออกมาได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ
อืม
และประเด็นเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทรัมป์ยืนยันว่าจุดเริ่มต้นมาจากเมืองอู่ฮั่นของจีน ประเด็นนี้ค่ะยิ่งไปจุดกระแสความเกลียดชังคนเชื้อสายเอเชียให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีก จนทำให้คนเชื้อสายเอเชียในสหรัฐถูกทำร้ายร่างกายบ่อยขึ้น รุนแรงขึ้น และก็ถึงขั้นเสียชีวิตด้วยนะคะ และหนึ่งในนั้นก็คือคุณวิชารัตนภักดีวัย แปดสิบสี่ ปีค่ะ เสียชีวิตจากการถูกวัยรุ่นชาวอเมริกันทำร้ายร่างกายด้วยการผลักจนล้มลง แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครซานฟรานซิสโกในรัฐแคลิฟอร์เนีย ทั้งๆที่คุณวิชาเนี่ยก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้ก่อเหตุมาก่อนค่ะ ในขณะที่ผลการสำรวจนะคะ ซึ่งจัดทำโดยองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย และหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิก พบว่าในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสหรัฐ มีรายงานว่าคนกลุ่มนี้ได้รับผลกระทบจากความเกลียดชังทางเชื้อชาติถึง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ครั้ง และพฤติกรรมส่วนใหญ่ค่ะ เป็นการคุกคามด้วยวาจานะคะ ร้อยละ หกสิบแปด รองลงมาคือการแสดงความรังเกียจ แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แต่สิ่งที่นี่คือตัวเลขที่ได้รับรายงานเท่านั้นค่ะ ในความเป็นจริงแล้วอาจจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอีกหลายเท่าตัว แต่ว่าสิ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือผลสำรวจนะคะ พบว่าผู้หญิงเชื้อสายเอเชียนั้นถูกคุกคามมากกว่าผู้ชายถึง สองจุดสาม เท่า ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ ชินเทียชอยนะคะ ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อยุติความเกลียดชังชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย และหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิก มองว่าการทำร้ายชุมชนชาวเอเชียในสหรัฐที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งทำให้คนกลุ่มนี้โดยเฉพาะผู้หญิง รู้สึกไม่ปลอดภัยในยามที่ต้องออกนอกบ้าน ทั้งๆที่พวกเธอไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ
Asian women. And the fact remains that um, these three businesses that were targeted um, were Asian-owned businesses. And so um, it's really important, I think, to also recognize, you know, based on our data in terms of who's vulnerable during this time, but that historically, um, the experiences of Asian women and women of color um, are in fact that uh, both misogyny and racism um, are at play at all times. Um, and this, again, is, you know, coming at a time when so many of us have felt unsafe being out in public. Um, these women were um, just trying to make a living, um, showing up to work. Um, they are mothers, sisters, daughters, um, parents, and um, the, the loss of life is, is just tragic. Quite frankly, whether they're, it, you know, we can prove that it's racially motivated or not, the impact is, is, is just devastating for our community.
And I was just on the telephone briefed by
ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะโจไบ เดนประธานาธิบดี
the Attorney General of the United States and Director of the F B I,
แล้วก็คามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดี เตรียมเดินทางไปพบปะกับชุมชนชาวเอเชียในเมืองแอตแลนตาที่รัฐจอร์เจียค่ะ
and the investigation is ongoing, and the question of motivation is still.
แล้ว ก็จะหารือร่วมกับหน่วยงานด้านกฎหมายของจอร์เจียเพื่อรับฟังถึงปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
I'm very excited to speak with the Taoiseach and to meet you.